ปัจจุบันนี่คือรูปัง อนิจจังรูปไม่เที่ยง รูปไม่เที่ยงคือตัวกรรมฐาน แต่ความรู้คือตัวปัญญาที่มารู้อาการ เคลื่อนขึ้นมายกขวา รู้ครั้งหนึ่ง นั่นคือตัววิปัสสนา ชีวิตหนึ่งอัตภาพหนึ่งปรากฏแก่ความรู้สึกระลึกรู้ชั่วขณะเวลายกเท่านั้น อัตภาพร่างกายของเราปรากฏเวลายกขึ้นมา ขณะนั้น นั่นอัตภาพหนึ่ง ว่าเราเป็นอยู่ปรากฏแค่นั้น ความรู้ที่ก็ไปรู้พอรู้แล้วก็หมดไปและความรู้ที่ไปรู้ยกแล้วก็ หมดไป ความรู้ก็เป็นนาม ยกเป็นรูปตัวจิตรู้เป็น นาม มันถอนตัวอัตตาแล้วคำว่าเรา นี่คำว่าคณิกะสมาธินะ ขวา คำบริกรรมไม่ใช่ตัววิปัสสนาต้องเข้าใจนะตัววิปัสสนาเนี่ยไอตัวคำว่าขวานี่คือตัวกรรมฐาน ตัวบริกรรมเป็นชื่อของสติ ขวา ยกส้นเท้าขึ้นมา ความรู้เนี่ย ความรู้ที่ไปรู้ยกน่ะคือตัววิปัสสนาแต่อาการยกของเท้าคือตัว กรรมฐาน กรรมฐานตัวนี้แปลว่าอุบาย อุบายหรือเครื่องผูกจิตเขาเรียกว่ากรรมฐาน กรรมฐานเป็นเครื่องผูกจิตไว้ นะ ท่านอธิบายไว้ว่า จิตของเราเหมือนกับ วัว จิตของเราเหมือนกับเหมือนกับวัว สติเหมือนกับเชือก อารมณ์กรรมฐานเหมือนกับหลัก อารมณ์กรรมฐานเหมือนกับหลัก ท่านบอกว่าการที่จะผูกวัว ตัวที่มันใช้งานไม่ได้ก็วัวตัวพยศเนี่ย ต้องผูกวัวไว้ที่หลักให้มั่นฉันใด คำว่าผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยภาษาพวกเราผู้ปฏิบัติธรรมเขาเรียกว่าโยคีใช่ไหม คำว่าโยคีแปลว่าผู้ทำความเพียรผู้ผู้กำลังปฏิบัตินี่เขาเรียกว่าโยคีเนี่ยที่พวกเราได้มีชื่อที่อาจารย์มีก่อนพวกโยคีพวกนักปฏิบัตินะ คำว่าโยคีหรือโยคะแปลว่า ผู้ทำผู้ประกอบความเพียรหรือผู้กำลังปฏิบัตินะเรียกว่าโยคี พวกโยคะแปลว่าทำความเพียร ท่านท่านบอกว่าเวลาจะฝึกจิตก็เหมือนกับผูกวัว ภาษาบาลีว่ายะถาธัมพังนิพันธยะ วัชชังธัมมังนโรอิทะ บุคคลจะผูกวัวตัวพยศ ต้องผูกวัวไว้ที่หลักให้มั่นฉันใด นิพพันเทเยวังสกังจิตตังสติยาลมเนทันหิ